สวัสดีครับ รีวิว Mio ครับวันนี้ แล้วคันนี้เครื่องดีนะครับ พร้อมวิ่งแล้ว 69 นะครับ 69ยังเข้ามาก่อนรถ ยังเข้ามาก่อนรถ เอาล็อกซ้ำหารถคันนี้เปิดเบาะได้นะครับ นี่เปิดเบาะได้แบตเตอรี่ใหม่ น้ำมันมีนะครับคันนี้เติมให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ใบพัดสีแดงนะครับเพิ่งเบิกนะครับ ใครไม่ซื้อกูก็เบิกใส่เรื่อยๆครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ รถคันนี้เครื่องดีมากครับบอกเลยนะเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ เครื่องดีครับ ที่มันสั่นท้ายนะครับ เพราะว่ารถมันแรง เดี๋ยวผมจะลองขับแล้วจับจีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับแล้วจับจีให้ดูนะครับ มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ นะครับมันสั่นท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจับจีให้ดู เฮ้ยมันสั่น ขอมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจับจีแล้วลองวิ่งให้ดูนะครับ ไว้ใต้เบาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูว่ามันจะวิ่งได้กี่จีครับคันนี้ มาดูกัน มาดูจีกันนะครับ 6,900 นะครับ
จีจีจี
โอ้โหครับ วิ่งเกือบ 95.47 นะครับ เกือบ 100 G นะครับ ถ้าตีเป็นหน้าไมล์ก็น่าจะได้อยู่หวัง 120 นะครับ คันนี้ สำหรับใครที่สนจิตสนใจครับแรงแน่นอนครับคันนี้ 120 มีเห็นหน้าไมล์นะครับแต่ GPS น่าจะอยู่หวัง 100 นะครับ สนจิตสนใจ 6,900 ครับในราคาวันนี้ส่งฟรีครับพี่น้อง ดีควิก <laughs> เอาปิดจบคลิป